Tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Get it one more time, whoa. If you wanna lose your mind, whoa. Come and get it one more time, whoa. If you wanna lose your mind, whoa.
ปีกโอเคมาแล้วมาแล้ว
หรือก็
ในแขผมอ๋อเอาละแขผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับ สู่ เอฟ จี เก้าเจ็ด นะครับผม ไปกันเถอะ รอหาอะไร แล้วนายกปัตตานีเหรอ แคบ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 ไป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 แคบเข้า แคบแคบแคบโอ้ย เอฟ จี สี่ มา เต็มว่ะ เอฟ จี ห้า มา อย่ายืนบังผมครับอย่ายืนบังครับ อ้าย เฮ้ยให้เจ้าของคลิปเขาพูดบ้างอย่าพูดจะแย่งเขาพูดดิแค่ ไอ้ห่าเอ้ย อาจจะ อาจจะโอ้ย เออ นี่คือภาษา ตอนเราเรียนป หก ใช่ไหมเนี่ย จำได้เลยภาษานี้เนี่ยใช้สื่อสารกันตลอด อะไรนะเมื่อกี้ได้ยินว่าเรียนโง่ด้วย เราฟังไม่ผิดใช่ไหม เราฟังไม่ผิดใช่ไหมเมื่อกี้ได้ยินว่าเรียนโง่ โอ้ อย่าพูดอย่างนั้น เราเนี่ย ศูนย์สองสามตัวเนี่ยไม่เคยติดหรอก ติดทีนึงเป็นสิบ
ติดล้อครับ
เออใช่
ล้อ
ผม ผมนี่แทบจะติดปีกครับผมแทบจะบินเลยโอเค
เรื่องขี่เรือ
<laughs> มึงไม่เคยติดรอยตัวหนังสือก็สวยละ
ยางรถครับยางรถกันน้ำ
โอเคโอเค ไปกอรี่อัดอยู่ไหม
ครับผม
อ๋อยังอยู่ดีครับผม ก็ เหลือคนเดียวครับผมที่ไม่ได้อัดหาอะไรเลยนะครับผม อยู่บ้านว่างๆไปวันๆนะครับผม นั่นคือไอ้คนนี้ครับผม แบบปวดคอเขากำลังบริหารคอครับผม
เจ็ดเคครับผม
ชิดเดม ใครไว้ใครได้เว้ย บอกเลยบอกเลยใครไว้ใครได้เว้ย โอ้โหเหี้ยใครฟ้าผ่าวะ ไปไปเอ้ยอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน อยู่ในแกนอยู่ในแกน บอนกี้บอนกี้ออกมาบอนกี้ ไอบอลบอลวีพีออกมาบอลวีพี ตามมัวตามมัว
อาจอยู่นะครับขนาดนี้
อ่าขนาดนี้ ตามมาตามมาเอ้ยคนเซียนแมปจะพาไป คนเซียนจะพาไป
เอ้า
เฮ้ยตีกันแล้วตีกันแล้ว เอามันเอามันบวกมาเลยนะนะไล่ฆ่ามัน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 เอามัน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 บวกมาเลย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 
เฮ้ย
จะตีกันทำไมวะเอานั่นนั่นนั่นอยากตายอ่ะมึงเห็นไหมอะไรในมือ มึงเห็นไหมอะไรอยู่ข้างหลังมึงอ่ะ ไปไปไปตามก่อนแต่ก่อนก่อนเออ อุ้ยแมงเอ้ยบักฮาหิวบักสัตว์ นี่
ยา
วิจะไม่พูดอีสานแล้วนะ
เดี๋ยวใจ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใส่
อย่านิสัยนะบ่พอใจมึงอยากออกจากโลกไป ว้าวเสีย
อยู่นั่นเลย หายใจไว้อิ่ม
ไอ้เหี้ย มึงเหมือนกินข้าวไอ้สัตว์เวลามึงหายใจ มีหายใจไม่อิ่มด้วยผม
นี่มันไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เต้ไม่ใช่ไอเต้นี่ครับผม หายใจทีนี้อร่อยเหาะอะไรนะครับผม อย่างนี้เลยนี่ครับผมเสียงหายใจทีครับ มีกล่อง เดี๋ยวนี้มีกล่องไหม
หากล่องครับ
เอ้ยเอ้ยมีคนข้างล่างมีคนข้างล่างพร้อมบวกไหม
ไหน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 
วี พี หนึ่งคนสองคนนะไอ้นั่นไงคนข้างล่างคนข้างล่าง
ไป
คนข้างล่างคนข้างล่างบวกไหมบวกไหม
ไป
ไฟเลยใช่ไหม
ไปเหรอ
ไฟเลยไฟเลยผู้หญิงด้วยผู้หญิงด้วยเอามันตีเลยผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงยิ่งต้องทำลาย
เฮ้ย
เอามันเลยเอามันเลยผู้หญิงยิ่งต้องตีเออเอออย่าตีกันดิเออเออเออไม่เอ้ยไม่เอ้ยบักซัดบอล เอ้ยไม่หายแล้วเออเออ
เรียบร้อย
แม่งไอ้ตายก็มองว่าบักได้ขาผม ใครฆ่าใครฆ่า ก้อนเหรอ โอ้โหลุมประชาพันธ์ผู้หญิงครับตีแม่งตายเลยผู้หญิงก็ไม่เว้นเว้ย ไอเดินหาตามห้องดูดิ เผื่อมีกล่องไอ้บอลแม่งไม่ไม่มีอาวุธกับเพื่อนนะมึงอะ
แต่ต้องครับ
ใส่ตะแมะโอ้ยแหลก
ใช้ใช้กล่อง
หมัดเดียวจอดปะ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  ใช้แต่หมัดกูจะพาเอาหมัดไปตีเขากัน โอเคไป I am the fight เอ๊ะ
ก็ได้
อาเบโลมิซิโกไม่ใช่ละ คนละเพลงคนละเพลงไปไปไป
เป็นสโมกวี
สสสสโมกวีเดย์วีเดย์วีดับเบบเดย์ บุบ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 โดนลิขสิทธิ์อีกไหมเนี่ย ฮะ
ร้องเองเสียง
เอ้ยใช่เอ้ยนั่นไงข้างหน้า ข้างหน้า เราเจอคน
จริงจังครับอย่าจริงจัง นี่คือเกม แล้วก็อย่าคิด เองให้คนเดียวให้เป็น
ใช่อย่าคิดไปเองครับเวลาคุณอยู่บ้านคนเดียว อย่าคิดไปเอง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  อย่าคิดไปเอง yeah I am the die die die
I am ไม่มี
เพชรขอเพชรขอเพชรเพชร
ขอเพชรไม่มีเพชรไม่มี
ขอ
อะไรครับอะไรครับมากระโดดดองแดงดองแดงครับ
ขอเพชรหน่อยขอเพชรหน่อย
อยากได้เพชรเลยครับ ได้ครับเดี๋ยวผมเอาให้ครับแป๊บหนึ่งครับบอลครับอย่ายืนบังครับกำลังกินแดกอาหารครับ ไปอ่ะอยากได้เพชรเหรอเดี๋ยวมาเอาในกล่องมาเอาในกล่อง ขี้เกียจทิ้งว่ะ อุ้ยของลีด้วย อดเลยกอนลี่มึง เพชรหายเลยกอนลี่ ห่าเอ้ย
ไป
กอนไอสัตว์ไม่ใช่ออยเงี้ย ไอออยมันคูณสกิดด้วย
ขอเพชรหน่อยขอเพชรหน่อย
ไม่มีเพชรเพชรหมดแล้วอ่ะ เช็ดเด้มเพชรหมดแล้ว
ไป
เอ้ยเอ้ยมีคนมาว่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อย ออกจากบ้านมาช่วยกันหน่อย เร็วอย่าชักช้าชักเร็วดี เอาเอาพวกแม่งอยู่ไหนกันวะไอ้แม่ ไอ้ห่าเอ้ยว่าแต่เขากูชักช้า อยู่ไหนอยู่ไหนไหนมนุษย์ไหนมนุษย์ อยู่ไหนกัน
เห็นกูเห็น
เอาบวกมันเลยไซตามะ ไซตามะของเราครับหมัดเดียวจอดครับผม ใช้แต่มือครับผม ดูไซตามะบ่อยครับผมทรงผมไม่จะไปโกนไซตามะนะ แป๊บๆนี่มันบอกว่าถ้ามันไม่เอ่อติดโรงเรียนมันมาตัดแล้วนะ เนี่ย
โลขึ้น
สงกรานต์เนี่ยนะครับผมรอดูครับผม
โลขึ้น
ไปไปวงพื้นเมือง อัลเบโลเมซิโกโกไม่ใช่ครับ
เออคือเ
เออเออเด็กคู่รันนะครับผม
คือ
ตามไปแล้วตามไปแล้ว
เยอะขึ้น
ตามไปแล้วตามไปแล้วตามไปแล้ว I am the ตามไป
ยิงเฉย
อ้าวเจอกอนเจอกอรี่โอเค บอนกี้บอนกี้แม่งไม่รอคนเลยเว้ย ไอ้ห่า
ไม่ไม่
ผมที่ไม่ชอบหัวไปทางมาโอ้
อ๋อหมัดเดียวจอดอะไรงี้วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปในดงตีนชัดๆเลยนะ แบบเหมือนมันวิ่งเข้าไปในดงตีนไม่กลับไปกลางเนี่ย
จงให้เป็นจะได้
ยืนงงในดงตีนไอ้บอลไปช่วยแล้วไปช่วยแล้วบอลทำใจไม่ดีไว้ ทำใจเร็วๆไว้ ทำใจเร็วๆไว้ ทำใจเร็วๆไว้ทำใจเร็วๆไว้เออเออเออ
ดาว พี่โน
ไอเอ็มยู
ทำใจเร็วๆไว้ทำใจเร็วๆไว้ทำใจเร็วๆไว้เสร็จกูละมึงเอ้ย I am the คิว สอง
เอ็ม ดับเบิล กูก็ตีไปแบบเอออันตราย
I am มาครับของเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็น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  ใจเย็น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  อะไร โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เอาไม่ตีไม่ตีไม่ตี
ตายเหี้ย
แต่ไอ้บนหัวมึงดิ ไอ้บนหัวมึงอะ อ๋อเห็นกูไม่ตีแล้วมึงเหลิงเหรอ
โอ้โห สมอ
กูบอกให้กูเก่งนะเว้ยเก่ง พี วี พี นะเว้ยเอาไอ้เหี้ยนั่นตกโลกไอ้สัส ไอ้ควาย ผมนี่
ตาย ไอ้แม่เกิดเลยน้อง
เอ้ยมาแล้วมีมีคนอยู่กลางอะ รีบมาไฟมันดิ
ก็ตายตายหมดแล้วครับ
เอาเหรอ
เรื่องอะไรกันอยู่
กูยังวิ่งเล่นอยู่เลยอะ ทำไมดีวะ
เก่ง
กูต้องตามตายตามพวกมึงด้วยใช่ไหมเนี่ย ไม่เอาเว้ย ทรยศทรยศทรยศ
You're now rocking to a Headshots production.
ก่อนนะผม
โอเคเขาตายหากันเร็วจังวะ
คือ
นี่เรายังไม่ตายเลยเนี่ยเราเราเพิ่งฆ่าเพื่อนที่ให้เพชรเรามาเนี่ย เราเพิ่งหักหลังเพื่อนเนี่ย
ตายแล้ว
สัจจะไม่มีในหมู่โจรเว้ย
กระโดดกระโดดกระโดด
แต่เราไม่ใช่โจรเว้ยเราเป็นคนดีเยสเดธแมทว่ะ เยสส่งมาหาพ่อตอนนี้ เอ้ยเอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ย I am the healing factor I am the flat I am the flat
ตายแล้ว
I am the flat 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 I am the flat
ไอ้เหี้ย
จะเฮียทำไมครับ ตายหาผม I am the flat I am the flat ต้องชนะกูต้องชนะกูต้องชนะ เยสชนะ ชนะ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  ชนะชนะชนะ โอเคดีใจเกินไปละ โอเคครับผมนี่ก็เป็นการชนะครั้งแรกของผมนี่ครับผมก็ สำหรับวันนี้ครับผม see you this day ไม่ใช่ครับ goodbye see you again ครับผม ไว้เจอกันใหม่ part หน้าผม
เจอบล็อกครับผม